สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับเป็นเหรียญรุ่นเจ้าสัวนะครับ เหรียญเจ้าสัวนะครับปีสามแปดของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น ออก โดยสำนักงานสาธารณสุขนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับร่วมกันสร้างกับ วัดไทรทองพัฒนานะครับองค์นี้จะต่อโค้ด วัดไทรทองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าลักษณะของเหรียญแท้นะครับเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวดูกันนะนะครับสำหรับด้านหน้านะครับก็จะเป็นองค์พระสังกัจจายนะครับ อยู่ในซุ้มสิบหกนะครับ อ่า ขั้นแรกมาชมกันเลยนะครับดูความคมชัดรวมของพระก่อนนะครับ อ่า ภาพรวมของพระด้านหน้านะครับไม่บวมนะครับดูนะ ผิวเรียบตึงนะครับทุกด้านนี่นะมีความเป็นธรรมชาตินะครับหลักการดูพระแท้เบื้องต้น ด้านหลัง นะครับผิว เรียบตึงนะครับ ไม่มีขอบซ้อนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดู ขอบหูเจาะนะครับเป็นธรรมชาตินี่นะ เป็นธรรมชาตินะครับมีเนื้อปิ้นเนื้อเกินนะครับ นี่ ไม่มีรอยตะไบหรือรอยซ้อนของขอบนะครับที่ถูกจากการถอดอันนี้คือพระแท้นะครับอ่ะ ต่อมานะครับไปชมนะครับผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ ใบหน้านะครับพระศกติดคมชัดนี่ตัวยันขึ้นเป็นแท่งเป็นสันนะครับนี่ สังกตินะครับสามเส้นนะครับสามเส้นขึ้นสวยๆนี่นะ อ่า ฐานบัวนะครับเรียงเป็นเม็ดนี่นะนี่ครับ คมๆอย่างนี้เลยนะของแท้นะครับ นี่ เม็ด อ่าดอกไม้นะครับห้ากีบนี่สวยๆครับ สมสิบหกนี่ครับขึ้นเป็นแท่งคมๆนะ นี่ความคมต้องอย่างนี้นะครับพระแท้ ครับขั้นแรกหยิบขึ้นมาส่องดูความคมชัดก่อนนะครับ ตัวหนังสือ ขึ้นเป็นแท่งนะครับไม่ตื้นเบอร์นี่ นะครับเล็บเต่าติดคมชัด ตัวยันคมชัดนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับหูด้านหน้านะครับหูเจาะจะเจาะจากด้านหน้าทะลุไปด้านหลังนะครับนี่ นี่ครับ แบบนี้นะครับอ่ะไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังด้านหลังตอกโค้ดนะครับเป็นโค้ดสอเสือนะครับเป็นโค้ดตอกนะครับ อ่าโค้ดตอกนะครับ โค้ดตอกมือนะครับอ่ะ ด้านหลังนะครับมีเนื้อ เกินปิ้นขึ้นมาบ้างนะครับเป็นธรรมชาตินะครับนิดเล็กน้อยนี่จากรอยตัดนะครับแรงกระแทก นี่ครับ นี่นะครับ ขอบคมๆนะครับ ขอบคมๆนะครับ สันขอบเหรียญเนี่ย ตัวฟอนต์คมๆ ตัวเส้นยันคมๆ ดูหูเจาะนะครับ หูเจาะนี่ หูเจาะนะครับ เจาะมีเนื้อปิ้นเนื้อเกินนะครับ เป็นธรรมชาตินี่ครับ ไม่กวงลงไปเลยนะ อ่ะ ต่อไปไปดูขอบตัดบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาเทียบให้ดูสององค์เลยนะครับ นี่ครับ ตัวตัดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวตัดสมัยใหม่นะครับ ตัดค่อนข้างที่จะคมนะครับ คมนะครับ ขาดมีหักปลายมีดนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยนะครับ หักปลายมีดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวตัดของรุ่นนี้ จะไม่ได้ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ นี่ ดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะ ปัจจุบันก็หลักพันต้นๆนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะ ผมมีเหรียญเนื้อเงินนะครับ แต่เสียดายนะครับ มันเป็นเหรียญเลี่ยมทองแล้ว อ่า เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ถือว่าดูไปเลยแล้วกัน เนื้อเงินนี่ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ตัวโค้ดจับตอกเป็นโค้ดสอทอนะครับ สอทอถ้าให้ผมเดานะครับ ก็คงจะเป็นสาธารณสุขนะครับ นี่นะ สอทอนี่เนื้อด้านหลังเนี่ยของเนื้อเงินนะจะมีผดนะครับ สังเกตนะ จะเจอแทบทุกเหรียญเลยนะครับ นี่จะเป็นเม็ดผดนะครับ เม็ดผดจากตัวบล็อกนะครับ ถ้าให้ผมเดาสันนิษฐานก็น่าจะปั๊มที่หลังเนื้อทองแดงนะครับบล็อกอาจจะเกิดผดนะครับ ขึ้นนะครับ ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยขอบตัดต้องเป็นประมาณนี้นะครับ ตัดเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วหักนะนี่ใครมีก็ลองส่งมาดูหรือส่งมานะครับ ผมรับเช่านะครับ แบบนี้ลองส่งมาดูได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ